I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @melo top up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเนี่ยผ่อนคลายดูสบายๆนะครับผมเพราะว่าคลิปที่ผมจะมาลงในเกมเนี่ยคือเป็นเกมที่ผมกดไปกับคนดูนะครับและคนดูผมเนี่ยได้เล่น Veres สายคินะครับผมซึ่งมันแปลกใหม่ในวงการ RoV มากๆเลยนะครับผมก็เลยแบบอยากจะเอามาให้ทุกคนดูนะคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะฮาแล้วก็แปลกใหม่มากๆเลยนะครับส่วนแนวคลิปเนี่ยมันจะไม่ใช่โหมดจริงจังเหมือนตอนที่ผมทำคลิปนะเนื้อหาข้อมูลมันจะไม่ได้แน่นนะครับมันจะเป็นเหมือนการแบบพูดชิลๆนะครับ feel เหมือนเล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่เล่นกับน้องอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะไม่ค่อยเครียดมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวไว้รับชมในตัวเกมนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้สัก300ไลค์แล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็รบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับคลิปจะได้เปิดการมองเห็นนะครับผมใครที่คอมเมนต์แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับโอเคถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม ผมเล่นแค่ดีเดียวก็เหนื่อยละอ่ะจริงๆพี่ก็เล่นในดีเดียวนะแต่เนี่ยคือพี่เอามาเล่นกับคนดูไง ก็เลยมาเล่นในดีนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Sow the seeds of happiness
ไปเล่นแล้วพาแพ้ได้ไหมก็ได้ครับผม
and harvest joy.
ผมมันไม่มีปัญหาหรอกนะชิล ไอ้เสียงเพลงมาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยคลิปเกิดละ เดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันถ้าเสียงเพลงมันดังไปนะผมต้องขออภัยด้วย
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เดี๋ยวผมปรับ ให้ รอบนี้เกมมีเสียงแล้วไม่บั๊กแล้วใช่ครับ ไม่ทันได้แท็กกลางไม่เป็นไร
Everything is worth cherishing.
ผมมัวแต่ไปปรับเสียง ไปช้าเลย เสียงเกมดังไปปะ เฮ้ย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 ไอ้หนุ่ม หาเลยแล้วกันอยู่ไหนอะ ฮะเสียฟิกไป เรียบมันยังอยู่ข้างในอยู่ แม่ ไม่มี skill กระโดดนะถ้ามีกระโดดมันน่าจะตาย มันน่าจะโดนผมจริง
The forest has everything you will ever need.
ไอ้ลีมันกดอุ๊ย ไม่ไหวอะเด็ เดินเจอปะเนี่ย <coughs> เก็บสแต็กแล้วว่ะทุกคน สับฟรี เดี๋ยวเราจะต้องเอามังกรอะ
Sow the seeds of happiness
เฮ้ยน้องเขาตีแล้วว่ะ
and harvest joy.
เก็บสแต็ก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนหอก มันจะตายแล้วด้วยดิ มันยึดพุ่มก่อน ไอ้นี้เงินอย่างรวย ต้องได้สักไฟว่ะทุกคน หรือไม่ก็ต้องได้ดักหน่อยอะ เคลียร์กลางกัน
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
เขาน่าจะ เดินลงมาแล้วนะจากเลนบน อ้าวมันปล่อยให้มูหลาดรับ ผมต้องเล่นเนี่ยมูหลาดเข้าบู อ้าวตีเลย
Time will ease the pain,
ไอรี ดักปะ
but will not heal the wound.
ไอรีมันกดเวเลสเรา ยับเลยว่ะ เฮ้ยผมมาอยู่ สวยเวเลส ก็โดดไม่ข้าม โอ้ my god <laughs> โอ้
Everything is worth cherishing.
อ้าว ไม่ตายว่ะ เสียดายผมไม่มีเลสอะถ้าผมมีเลสน่าจะตายอยู่
The forest has everything you will ever need.
ไม่มีเลส ถือว่าทำป้อมได้ก็สวยอยู่นะ หินใหญ่ขึ้น <laughs> เหมือนนะป้อมล่างจะแตกว่ะทุกคน มุหลาดเป็นคนมาตีไปเหรอ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
โอ้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ไหว ต้องกันป้อมบนด้วย เอ๊ะ โอเค ผมนึกว่ามันตีไปแล้ว เฮ้ย สวย น่าจะได้นะ
Time will ease the pain,
รู้มาก
but will not heal the wound.
มันเปิดอันตีด้วย มีคนดักปะ เฮ้ย เกือบโดนสตัน นึกว่ามันจะสตัน ต้องรับไวโออ่ะ เฮ้ย ผมมาแล้วน้อง โอ้โห หิวเกิน
Everything is worth cherishing.
หิวเหรอ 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 ขอดิ ไม่มีผนิตว่ะ แต่ผมก็ได้อยู่ดีอะ
An enemy has been defeated.
อุ๊ย เชี่ยอ๋อ โอ้หอกมาจากไหนอะ ได้บนปะ เฮ้ย ได้บนได้บนได้บนสวยสวยไอหลิมมันมั่วซองอะเนี่ยอยู่ๆมันมาล่างเฉยเลย อยากฆ่าผมมากๆเสียป้อมบนไปดิ สวยครับ น่าจะต้อง
Your tower has been destroyed.
เล่นกับมันหน่อย โอเค
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ไม่สนใจ ยิงหมด
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กันไหวไหมไหวอยู่ ถ้ากันไหวป้อมบนมา ป้อมบนแตกป้อมแตกแน่นอน
Time will
Your team has destroyed a tower. Your team has
ขอโทษนะทุกคนพอดีเราไม่ถนัด offlane ไม่เป็นไรครับ <coughs> ตื่นเต้นมาก
Everything is worth cherishing.
ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่งชิวๆ <coughs> สวัสดีคนดูทั้ง100คนด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราต้องเอา dark นะ เฮ้ยผมเป็นอะไรกับเอเลนดอร์วะเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานเกินจนแบบ ผมโดดไม่เป็นแล้วเหรอ ติดทุกหิน เก็บทุกรายละเอียด ผมโดนป่ะวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาดิมา มาจาน โอ้โหมันเยอะเกินไปว่ะ ผมใช้เวลาสวย สวย ได้4เสีย3ผมใช้เวลายิง ไอฮีโร่ใหม่นานเกินไปอะเดี๋ยว ใช้เวลาในการยิงมันนานจัด ไม่งั้นผมไหลไปฆ่าไอ้พวกตัวบางๆแล้วแต่มันขัดแข้งขัดขาผมเดี๋ยว ไม่ต้องยิงมันนะหน่อย ให้ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนแสดงว่าหลังบ้านผมก็มี
The forest is my friend.
เลื่อยมีอะไรกันแน่เลย Veres ดูช่องไหนมาออกของเทพจัง เฮ้ย ผมก็เพิ่งเห็น Veres เอ้ยสายขี้อะดิ เปิด beta
Sow the seeds of happiness
อันนี้1 ฮาได้แล้วนะ
and harvest joy.
นี่ได้แล้ว 1ฮา มันโดนผมไอตัวเนี้ยไอตัวฮีโร่ใหม่เนี่ย มันจะไปไหน มาดินวดก่อนเลย ไปไหนน้อง เฮ้ยอย่าหนีดิ อย่าหนีดิ ไปไหน เฮ้ยยิบหายแล้วเพื่อนบวก ไหวกันเปล่าวะ งานเข้าอย่างเงี้ย ไม่งานเข้าแล้วเพื่อนผมโหดอะเดแล้วเรื่องของเรื่องแล้วผมปิด อะเด หวัดดีนาย ไม่รอดไปไหน มาทำไมมูลาดเอาด้วยเหรอเอาด้วยเหรอมูลาดเอาด้วยเหรอเอาด้วยเหรอ โอ้โหขี่บนไปอะเด <laughs> เวเลสคีอะครับผม ฝาก report ด้วย ผมต้องยอมตายแล้วว่ะ โอเค ไม่ได้เซตเคียวด้วย report เรา <coughs> ไล่ buff ใหม่ก่อนทุกคน Veres คี main Veres งงเลยคุณ <laughs> ได้ยินเสียงเด็กร้องป้าป่าอุ้ยเด็กไหนครับ ตกใจหมด เขาไม่มีใคร report หรอกครับผมหยอกกันเล่นนะ แต่ Veres คีนี่คือไม่ใช่นะครับ <laughs> มันไม่คู่ควรนะครับผม
The forest has everything you will ever need.
อปาเจเฮ
Even dark powers can be used for
อ้าว หมดเด
Defeated.
หมดเดหมดเดหมดเด
Quad kill.
แล้วผมมาเด
Team has destroyed a tower.
<laughs> เวเลสคีเปิดโลกใหม่วงการ RoV ต้องจดนะต้องจดนะเวเลสคีอ่ะ สนุกมากพี่สนุกเช่นกันครับ มีอะไรฮาฮาดิ เฮ้ยผมน่าจะรอของเวเลสให้เต็มว่ะคอนเทนต์เลยเนี่ย เวเลสสายคิ เมื่อ FC โชว์เวเลสสายคิ แบบโหดๆตึงๆเงี้ย หล่อเลย พี่เวสต้องเล่นแล้วค่ะเวเลส ขายของให้ผมเล่นเลยเหรอ เอาจริงนะ เล่นจะ มันจะดีเหรอ มันปั่นไม่ติดคีอะดิถ้ามันปั่นติดคีอะน่าเล่นอยู่นะ เวเลสคีว่ะ ชิ้นนี้น่าจะเป็นดาบเฟเรทูธ ใช่ไหม <laughs> ตลกดีมา MVP ได้เล่นต่อนะครับนั่นก็คือผมเอง